เรื่อง เหตุให้ไปนรกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ และไม่ละมลทินสามประการ ย่อมจะถูกเก็บไว้ในนรก เหมือนถูกขังฉะนั้น ธรรมสามประการเป็นอย่างไรคือ 1. เป็นผู้ทุศีล และไม่ละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล 2. เป็นผู้มีใจริษยา และไม่ละมลทินแห่งความริษยา 3. เป็นผู้ตระหนี่ และไม่ละมลทินแห่งความตระหนี่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้ และไม่ละมลทินสามประการนี้แล ย่อมจะต้องตกนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการ ละมลทินสามประการ ย่อมประดิษฐานอยู่บนสวรรค์ เหมือนถูกนำตัว ไปเก็บไว้ ธรรมสามประการเป็นอย่างไร คือ 1. ไม่เป็นผู้ทุศีล และละมลทินแห่งความเป็นผู้ทุศีล 2. ไม่เป็นผู้ริษยา และละมลทินแห่งความริษยา 3. ไม่เป็นผู้มีความตระหนี่ และละมลทินแห่งความตระหนี่ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสามประการนี้ และละมลทินสามประการนี้แล ย่อมไปเกิดบนสวรรค์ เหมือนถูกเชิญตัวไปวางไว้ฉะนั้น